ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับ เข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วยตลอดด้วย คลิปนี้เนี่ยแนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับงวด 1 กรกฎาคม ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็เป็นแนวทางของ19นะ19ฝากมาตัวเดียว7ฝากมาตัวเดียว7ฝากมา7ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมาอย่าง เร็วทันใจ ต่อมาครับรอไม่ได้แล้วนะเจ้านี้ ย่าโมออกศึก ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้ว1357 1357ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง สรุปแล้วผ่าน3ผ่าน30ล่าง เหนียวท่านใหม่นี้ครับ2478 2478เหนียวท่านใหม่นี้ก็ฝากมา4ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ต่อมาเลย เจ้านี้ครับพี่3ตัว เป็นแนวทางสอนโนล่าง อดีตที่แล้ว024 689อดีตที่แล้วก็ฝากมา6ตัวผ่าน0นะผ่าน0ผ่าน0หน่วยล่าง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกันเลย เหนียวท่านใหม่นี้ก็ฝากมา153 749 153 153749 6 ตัว ฝากมา 6 ตัวเป็นแนวทางก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับบนทุลัก ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วเนาะ แนวทางดับบน สรุปแล้วผ่าน 8 7 2 สรุปแล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ไปชม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ8 1ตัวดับตัวเดียว8สายลมเหนือ เจ้าของข้อมูล ชูนเด่นเลือกเด่น ก็ขอบคุณมาก แนวทางดับบนทุหลักก็คือดับหลักร้อยสิบน้อยบน ต่อมาเลยเจ้านี้เอ้ยก็ฝากมาแนวทางดับบน มังกรนาคราช ใบนี้เป็นอดีตเก่าที่แล้ว ฝากมาดับ3ตัวเดียว ฝากมาดับ3ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ครับ เจ้าของแนวทางก็ฝากมาตัวได้เราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับ4ดับ4ตัวเดียว แนวทางดับบนก็คือดับรอโสนอนั่นเอง จัดมันกรนาคราชแบ่งปันมา ก็ ขอบคุณมากแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต่อมาครับโจ แนวทาง10บน6ตัว 512 903 512 903 6ตัว ฝากมา6ตัวเป็นแนวทาง10บน อดีตที่แล้วก็ผ่าน7ต่อมามีท้าฝากมาแต้มรอสอนออีก1ใบ ฝากมา9 1 7ฝากมาเต็ม9เต็ม1เต็ม7 ฝากมา3ตัว3แต้ม มาต่อการใบนี้ครับนะ เป็นแนวทางแต้มสอนอบูนฝากมาแต้ม3เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม0เต็ม1ฝากมา เต็ม3เต็ม5เต็ม6เต็ม7เต็ม0เต็ม1ต่อมาครับวรพล ฝากมาชุดตด3ชุดตด27ชุด จับคู่จับชุด370 380 390 470 480 490 570 580 590 371 381 391เคปหน้าจอได้นะท่านมีหลายชุดนะ ต่อมาเลยเจ้านี้โจเต็มล่าง โจฝากมาเต็มล่างฝากมาแต้ม3เต็ม1เต็ม5เต็ม8เต็ม0เต็ม2เต็ม9ฝากมา7ตัว7แต้ม ต่อมากัปตันเด่นล่าง3ตัว3 7 8 3 7 8ฝากมา3ตัว เป็นแนวทาง อดีตที่แล้วก็378แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา378ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ย TWC ฝากมา7แล้วก็6แล้วก็1 8แล้วก็0แล้วก็2วิ่ง6กับ0ชุด2 1 6 8 6 7 7 0 8 2 0 1คู่2 6 1 6 8 6 6 7 7 0 0 8 2 0 0 1มาต่อกันเลยเจ้านี้เกษมเนาะฝากมาแต้มรอสอนอ แต้มรอสอนอชูนแต้ม5เต็ม7รอง1ฝากมาชูนเต็ม5เต็ม7รอง1ก็ขอบคุณแนวทาง ที่แบ่งปันมาอย่าง เร็วทันใจด้วย ต่อมาครับเจ้านี้ก็ยังเป็นแนวทาง ของ TWC คู่ล่าง โดย012ฝากมาดับ7และก็ฝากมาคู่05 01 04 1 1 1 5 1 9 2 0 2 5 2 9โทษที202524ขอบคุณมากเลยก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย